ไร้ปาฏิหาริย์สูญเสียใหญ่แม่นกน้อย ปล่อยโฮสุดอาลัยแม่เย็นนางร้ายนางเอกคู่ในตำนานค่ะ ปาฏิหาริย์ไม่เกิดสูญเสียครั้งใหญ่ครอบครัวเสียงอีสานแม่นกน้อย ปล่อยโฮตัดพ้อเกิดแต่กับกูเจอเหตุการณ์ต่อเนื่องสุดอาลัย แม่เย็นนางร้ายนางเอกคู่ขวัญในตำนานดวงใจของแม่ เป็นนางเอกนางร้ายที่คู่กันมาสุดผูกพันสูญเสียคนสำคัญไปอีกคนได้สร้างความโศกเศร้า หลังจากเฟซบุ๊กเสียงอีสาน นกน้อยอุไรพรได้โพสต์แจ้งข่าวเศร้า สูญเสียตำนานดาวร้ายตลอดกาลแม่เย็นจักจั่นดาวไพร เสียชีวิตในวัย 56 ปีหลังเข้ารับการรักษาในห้องฉุกเฉิน ดีโพสต์ก่อนหน้านี้แม่นกน้อยอุไรพร เผยเตรียมไลฟ์ขายบัตรกลุ่มเพื่อเปิด ระดมทุนการศึกษาในวันที่ 15 มกราคมพร้อมเผยสาเหตุที่แม่เย็นป่วยเกิดจากโรคหอบหืด เป็นโรคประจำตัวในวันเกิดเหตุมีอาการหอบ ช็อก วูบและหยุดหายใจ จึงนำตัวส่งโรงพยาบาลและนอนไม่รู้สึกตัวมาเป็น1อาทิตย์ค่ะ ซึ่งล่าสุดแม่นกน้อย ได้ไลฟ์ผ่านเพจส่วนตัวพร้อมทั้งร่ำไห้สุดเสียใจเป็นอย่างมากกับการจากไป และยังตัดพ้อชีวิตว่าต้องขอบคุณทุกกำลังใจเราทำดีที่สุดแล้ววันที่ 15 มกราคม เราจะมีไลฟ์กลุ่ม เพื่อปิดระดมทุนการศึกษาแม่เย็นไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกเลยค่ะ